สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับนักรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและสินค้าไอทีวันนี้นะคะรุจิราเรียมแฉ่งนะคะ จากเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง มาแนะนำสินค้าตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งแน่ใจว่าทุกคนในบ้านนะคะ เราจะต้องมีสินค้าตัวนี้ประจำบ้านกันนะคะตัวนี้น้องมาในนามของแบรนด์
กันอยู่แล้ว
SAMSUNG นะคะ รุ่น RT35 ค่ะ ความจุ 12.9 คิวนะคะ เรามาดูภายในของน้องกันค่ะว่ากว้างขวางขนาดไหนแรกเลยเป็นช่องแช่แข็งนะคะ ช่องปริมาณทำน้ำแข็งค่อนข้างให้มาเยอะเลยนะคะ ตัวชั้นวางแช่ช่องฟิตก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถแช่อาหารสดที่ต้องการฟรีซหรือถ้วยไอติมได้เลยตามสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องแช่ธรรมดากันนะคะ ตัวนี้จัดโซนไว้ให้ด้วยความเหมาะสมนะคะ ตัวนี้เป็นช่องแช่ปลานะคะ ส่วนอาหารสดที่คุณลูกค้าเน้นความสดกรอบผลไม้เราช่องนี้เลยค่ะ ให้มาในไซส์ใหญ่มากเลย คุณลูกค้าใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ ช่องแช่ขวดข้างประตูทำมาเป็นพิเศษค่อนข้างจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ สามารถใส่ขวดน้ำใหญ่ๆบิ๊กๆแบบนี้ได้เลยค่ะ 3 ขวดนี้ยังมีที่ว่างเพิ่มอยู่เลยนะคะ ช่องนี่เลยใส่ไข่นะคะ เอามาให้ 2 ชิ้นเลยค่ะ เอาใจคุณลูกค้าน่าดูเลยเนาะค่ะ
เห็นส่วนตัว
ตัวนี้นะคะมาช่วยคุณลูกค้าประหยัดค่าไฟเลยค่ะ เพราะตัวนี้น้องจะมีระบบอินเวอร์เตอร์ให้คุณลูกค้าจ่ายค่าไฟต่ำลง หรือคุณลูกค้าจะช่วยให้น้องทำงานได้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือคุณลูกค้าอย่าเปิดตู้เย็นบ่อยนะคะ หรือนำอาหารที่มีอุณหภูมิร้อนๆเข้าไปแช่ในตู้เย็นทันที หรือนำอาหารที่มีปริมาณมากเข้าไปอัดอยู่ในตู้เย็นนะคะทำให้ระบบถ่ายเทความเย็นในตู้เย็นทำงานได้ไม่ดีนะคะ ค่อนข้างถูกใจนะคะกับสินค้าตัวนี้นะคะ ด้วยรูปลักษณ์ของการออกแบบซึ่งนำสมัยนะคะ เหมาะกับบ้านยุคใหม่นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือสีนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะทันสมัยนะคะ แต่แอบลึกๆกังวลใจเรื่องราคานิดนึง แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ที่ Power Buy นะคะ ทุกสาขาเราจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า โอ้ยสินค้าตัวนี้รุ่นใหม่ สีสวยแบบนี้จะราคาแพงของ Power Buy เราจัดโปรค่ะ คุณลูกค้าถ้าสะดวกนะคะ เดินเข้าไป Walk in ทุกสาขาค่ะ เรามีสินค้าตัวนี้รองรับคุณลูกค้า หรือในสถานการณ์แบบนี้คุณลูกค้าไม่สะดวกในการเดินเข้ามาช้อปปิ้งภายในร้าน คุณลูกค้าสามารถเลือกช่องทาง การช้อปปิ้งได้ด้วยการผ่านออนไลน์ ทางเฟซทางไลน์หรือว่าคุณลูกค้าไม่สะดวกเลยกับ New Channel IT ต่างๆนะคะ คุณลูกค้ากดแค่หมายเลข 4 ตัวเท่านั้น กดมาหาเราค่ะ ที่ 1324 นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการคุณลูกค้าอยู่นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ และอย่าลืมนะคะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า IT Power Buy สวัสดีค่ะ